วิดีโอแป๊บ อ่ะโอเค เมื่อเรากลับมาอีกครั้ง กลับมาอีกครั้ง ซึ่ง กลับมาอีกแล้วเหรอวะ <laughs> โอเค ตอนเนี้ยเราเรามีเรามีอ่า challenge นิดนึงนะ เราเรามี challenge challenge อยู่ตรงที่ว่า เรามีรอบอยู่รอบเดียว เราจะทำยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด อ่า โดยที่โดยที่ตอนเนี้ยการ์ดมันขึ้นมือดีมากๆเลยนะครับ การ์ดมันขึ้นมือดีมากๆ ก็คือ มีการ์ด awake นะ เปลี่ยนเป็น awake ซึ่งมีมาทำตูดอะไรก็ไม่รู้นะตอนเนี้ย ซึ่งมันมันตูดแมวอ่ะคือมันคือมันใช้ไม่ได้เพราะมันเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะเออ อันนี้ก็ แล้วก็มีการ์ดอันนี้นะซึ่งการ์ดอันนี้มันจะไม่เสียคอร์สนะมันจะหยิบการ์ด commodity ขึ้นมาสามใบ ซึ่งตอนนี้เรามีพื้นที่ให้มันลงได้แค่สองใบอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน มันบอกว่ามันจะลบการ์ดสีม่วงออก แล้วก็จะลงการ์ดสีม่วงลงไปสองใบ แล้วก็จะลงการ์ด Legendary ใบหนึ่ง ก็จะเป็นสามใบ โดยลบม่วงสอง ก็ถ้ามันลบม่วงสองออกไป ก็จะเหลือสี่ช่องหนึ่งสองสามสี่นะ ทีนี้วิธีการจะทำวิธีการจะเล่นให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ ผมอยากเปิดการ์ดให้ได้มากที่สุด เปิดเปิดหน้ามันให้ได้มากที่สุด ตอนนี้มันมีการ์ดพ่วง combo ของผมอยู่ใบหนึ่งก็คือการ์ดที่มันจะ drop ของ Legendary ถูกไหม ผมดูแล้ว ผมจะเล่นใบนี้ก่อน ว่าทำไม เพราะว่าไอ้การ์ดใบนี้มันจะเป็นมันจะจั่ว commodity ได้สามใบ เปิดมาปุ๊บเช็ค commodity ที่เป็น Chaos จะมีอะไรที่มันจะเป็นอย่างนี้ จะมีฟ้าสี่นะส้มสองม่วงสอง ถ้ามันออกนี้ก็โชคดี เยี่ยมเลย แต่ว่ามันก็ฟาร์มได้ไม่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  แล้วได้อันนี้มาปุ๊บ เราก็ต้องมาวัดดวงกับอีกใบหนึ่งว่ามันจะได้อะไร นี้ถ้าได้ม่วงมามันก็เตรียมจะเป็นลบออก ก็โอเค ได้ฟ้ามาก็ ก็เดี๋ยวต้องเปิดทิ้งนะ วิธีการวิธีการนะครับ วิธีการก็คือ ผมจะเล่นใบนี้ก่อนถูกไหมห้องมันเหลือแค่สองผมก็ต้องเปิด map ทิ้ง map หนึ่งเปิด map ทิ้งปึ๊บนี่เป็นยังไง ช่องมันก็จะว่าง พอช่องมันว่างปุ๊บเราเล่น วิ่งเร็ว แต่เราวิ่งไปตีเลย มันมันไม่มี combo อะไรอยู่แล้ว จบจบไป ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าไอ้การ์ดที่มันจะขึ้นมือมาเนี่ยมันจะว้าวหรือเปล่า คุณบอสมากเลย บอสดับของเยี่ยมมาก อันนี้ก็โทษบอสไม่ได้นะผมไม่ได้ใส่มา ใส่มายังบังคับได้นิดหน่อย โอเคเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง อันดับต่อไปก็คือมาเปิดดูปึ๊บ แม่งฟ้าฟ้ากระจายเลยวะเพื่อน เดี๋ยวนะมันใช้สามใบถูกปะ มันใช้สามใบก็คือมีม่วงสองม่วงก็คือหนึ่งกับสอง พอ พอไม่ต้องลบ เออพอก็ เราอัดซะหน่อยเราอัดซะหน่อยได้โชคดี อ๋อ ใส่ใส่นี่ไหม ต้ม ก็ไม่ได้อะไรดีๆนะ เล่นลุ้นลุ้นการ์ดไปสุดท้ายเนี่ย ขอให้มันขึ้นมาเด็ดๆนะ มันขึ้นมาเด็ดๆเนี่ยเราก็ พอที่จะ make profit กับมันได้ ไร แต่แต่จะกำไรหรือเปล่าอีกเรื่องนึงการ์ดอะไรการ์ดอะไรเปิดมาโบ๊ะ กูเห็นการ์ดแล้วกูปวดหัวเลยวะ มันได้การนี้ครับเพิ่มรอบซึ่งซึ่งมึงจะมาเพิ่มอะไรก่อนมึงเพิ่มอะไรมึงไม่มีอะไรต้องเพิ่มแล้ว เอ่อโอเคในเมื่อในเมื่อมันออกมาแบบเนี้ย ผมมองว่าการที่ ที่น่าเล่นก็คือการเพิ่มรอบนั่นแหละ อ่ะถามว่าทำไมต้องเล่นการเพิ่มรอบ เราเล่นการเพิ่มรอบใช่ไหม แล้วเราวิ่งไปตีบอส จะได้สามตาเลยนะเห็นไหม อันนี้มันมันได้สอง turn นะ ได้สอง turn ก็ จะตีบอสได้ ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคนะเล่นตีบอสขำๆไปก็คือ จัดจัด profit จากบอสไป แต่ถ้าถ้าเกิดว่าผม ไม่มาย ไม่มายกับการ์ดใบเนี้ยผมเล่นอันนี้ดีกว่า นะเพราะว่าการ์ดใบนี้มันได้ legendary จากบอสใช่ไหมผมมีอันนี้ เห็นไหมก็ แล้วแต่สมมุติว่าเราเราทำรอบบอส เล่นอันเนี้ยแล้วเล่นอันเนี้ยสองรอบ ก็ได้หกแต้มใช่ไหม เออก็เล่นอันนี้ก็จะกลายเป็นสี่ใช่ไหมสี่เล่นอันนี้ก็จะกลายเป็น อีกสามสี่ก็เป็นเจ็ด เจ็ดปุ๊บแล้วรอบเรายังฟรีอยู่ใช่ปะ เราก็ไปเล่น tier แปดก็ได้ เราไปเล่น tier แปดอ่ะหรือว่าหรือว่าผมหนีไปเล่น tier แปด อ่ะสมมติว่าผมหนีไปเล่น tier แปด tier แปดมันแพงถูกปะการที่จะเล่นได้ถึงบอสเนี่ยมันแพงผมเล่นอันนี้ก่อนก็จะกลายเป็นสองสองปุ๊บผมมาเล่นการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้มันจะบวกสามใช่ปะก็จะกลายเป็นก็กลายเป็นห้า map สุดท้ายผมก็เล่นอันนี้ อันนี้ไม่ได้สอง แล้วบวกกับอีกสองก็กลายเป็นสี่ สี่จะเป็นสี่ตาหนึ่ง สี่ ก็จะกลายเป็นหกก็เท่ากับว่าเราประหยัดรอบที่จะวิ่งไปหาบอสได้แบบเยอะมาก ประหยัดประหยัดมาก แต่ ถ้างั้น ผมจะเล่นอันนี้ ผม ไม่แคร์บอสแล้วผมเล่นนี้ดีกว่า ก็ เล่นก็เหมือนเดิม ก็เหมือนอะไรวะ เล่น God of War เล่น God of God of Machine อ่าโอเค ไป เรามาดูกันว่าแมปสุดท้ายของเราจะได้สักเท่าไหร่นะ อยากอยากได้แบบ เนาะอยากได้โชว์อ่ะโชว์เพื่อนๆอ่ะแบบ เพื่อนก็ดูคลิปแล้วก็แบบ ถ้ามันตกเป็น profit มาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเออได้ทำมาไม่เสียแรงนะ แต่ถ้ามันไม่ตกเนี่ย ก็อาจจะต้องปิดคลิปแล้วจะพอตีบอสปุ๊บแล้วพอมันไม่ตกก็อาจจะต้องปิดคลิปเลยนะ <laughs> ไม่มีประโยชน์ในการมาตกหน่อยตกหน่อย แม่งเลย ขอก็อย่าวะ กัดฟัน โอเค ก็เท่านี้นะเพื่อนๆก็ เล่นให้ดูว่าเราสามารถที่จะแบบว่าพลิกพลิกแพลงได้นิดหน่อยนะ ที่จะแบบ เหนือรอบแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ได้อีกนิดนิดนึงอ่ะเออซึ่ง ถ้าถ้าเกิดเราคิดไม่ถึงเนี่ยบางทีเราอาจจะพลาดโอกาสไปนะครับก็ไม่มีอะไร นะก็มามาแบบมาแบบเป็น trick trick นะมามาเป็น trick นิดหน่อยก็โอเค ก็ขอลาไปเท่านี้อีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับ